สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครู Fanta ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ เรื่อง อาหารและแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า เด็กๆ อยากทราบไหมคะว่า อาหารและแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าแต่ละชนิดเนี่ย มีอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆ อยากรู้แล้วนะคะ เราไปฟังกันเลยค่ะ มาที่อันดับแรกกันเลยนะคะเด็กๆ เสือนะคะ เสือ เสือก็เป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ พฤติกรรมและเอกลักษณ์ของเสือเนี่ย จะมีรูปร่างและลักษณะที่แตกต่างจากสัตว์ในกลุ่มอื่นนะคะ เสือจะชอบหากินเวลากลางคืน มีถิ่นกำเนิดอยู่ในป่านะคะ แล้วเสือส่วนใหญ่นะคะเด็กๆ ยังมีความสามารถในการปีนป่ายต้นไม้ ลักษณะฟันของเสือนะคะก็จะมีเขี้ยวอยู่สองคู่ค่ะ แหล่งอาศัยของเสือนะคะ เสือจะชอบอาศัยอยู่ในป่าหรือในถ้ำนะคะ และอาศัยอยู่อย่างโดดเดี่ยวและลำพังเพียงตัวเดียวค่ะเด็กๆ เสือจะออกล่าอาหารตอนกลางคืนกันนะคะ และเสือเนี่ยชอบอาหารกินเนื้อค่ะ ต่อมาคือสิงโตนะคะ นิสัยของสิงโตนะคะ สิงโตจะอาศัยบนพื้นดินเป็นหลักนะคะ และสามารถปีนต้นไม้ได้ค่ะ โดยเฉพาะที่เป็นสิงโตวัยเด็กนะคะ สิงโตวัยเด็กเนี่ยมักชอบปีนต้นไม้เล่นนะคะเด็กๆ แต่พอโตขึ้นนะคะ มันจะไม่ค่อยปีนต้นไม้ค่ะ สิงโตนะคะมักใช้เวลาตอนกลางวันนะคะ พักผ่อนอยู่บนต้นไม้ค่ะ และสิงโตนะคะเด็กๆ หากินได้ทั้งกลางวันและก็กลางคืนเลยนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ สิงโตจะชอบหากินในช่วงค่ำและก็รุ่งรุ่งสางนะคะเด็กๆ อาหารของสิงโตนะคะก็คือเนื้อนั่นเองค่ะ เนื้อจากสัตว์อื่นๆค่ะ อย่างเช่น ม้าลาย กระรอก วัว กระทิง เป็นต้นนะคะ ต่อมาก็คือช้างนะคะเด็กๆ ช้างนะคะจะชอบอยู่รวมกันเป็นฝูงนะคะ และอาศัยอยู่ในแวดล้อมที่หลากหลายได้นะคะ ก็คือจะมีทุ่งหญ้า ป่าเต็งรัง ป่าเบญจพรรณ ป่าดิบเขา หรือแม้กระทั่งป่าปลูกของมนุษย์นะคะ อย่างเช่น สวนป่าสัก หรือสวนยางพารา นอกจากป่าที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์แล้วนะคะเด็กๆ ช้างนะคะ ยังต้องการแหล่งน้ำที่สะอาดเพื่อดื่มและพักผ่อนคลายร้อนในบางเวลาด้วยนะคะเด็กๆ ช้างนะคะ ช้างก็เป็นสัตว์ที่มีพืชอาหารหลากหลายนะคะ โดยหลักๆก็จะมีคือ หญ้า ไม้พุ่ม ผลไม้ ยอดอ่อน รากไม้ หรือแม้กระทั่งเปลือกไม้ก็ อาจจะพบเห็นได้เช่นกันนะคะ หยวกกล้วย และหน่อไม้เป็นต้นค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าช้างเนี่ยต้องกินอาหารมากถึง สองร้อย กิโลกรัมต่อวันเลยนะคะ โดยใช้เวลากินโดยเฉลี่ยนะคะ ถึง สิบหก ชั่วโมง เลยนะคะเด็กๆ และช้างนะคะต้องการน้ำเนี่ยมากถึง สองร้อย ลิตรต่อวันเลยนะคะ ต่อมาเลยค่ะ คือโคอาล่า หมีโคอาล่านะคะเด็กๆ เป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม ตัวเมียจะมีกระเป๋าอยู่หน้าท้องนะคะ ที่อยู่อาศัยของหมีโคอาล่านะคะ หมีโคอาล่าจะอาศัยอยู่ในป่าที่มีต้นยูคาลิปตัส ส่วนอาหารนะคะ หมีโคอาล่า จะกินอาหารก็คือใบของยูคาลิปตัสนะคะ ใบของยูคาลิปตัสเนี่ยนะคะ จะมีความเหนียวมากเลย ทำให้หมีโคอาล่านะคะ ต้องใช้การเคี้ยวในแต่ละครั้งเป็นเวลานานเลยค่ะ กว่ามันจะกลืนลงไป โดยอาจจะเคี้ยวมากถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ครั้งต่อวันเลยนะคะเด็กๆ ทำให้หมีโคอาล่าตัวที่มีอายุมาก ฟันจะสึกหรอหมดปากเลยนะคะ ต่อมาแพนด้านะคะเด็กๆ แพนด้า กระจายพันธุ์ในแนวเทือกเขาทางตอนกลางของประเทศจีนนะคะ ที่อยู่อาศัยของแพนด้านะคะเด็กๆ แพนด้าจะอาศัยอยู่ในป่าสนและป่าไม้ใบกว้างที่มีต้นไผ่อยู่หนาแน่น บริเวณที่มีฝนตกหนักและหมอกหนาคลุมตลอดปีค่ะ อาหารส่วนใหญ่ของแพนด้านะคะ ที่อาศัยอยู่ในป่าธรรมชาติก็คือ ไผ่นั่นเองค่ะ นอกนั้นจะเป็นหญ้าชนิดอื่นๆนะคะ ต่อมาเลยนะคะเด็กๆ คือ กวาง กวางสามารถอาศัยอยู่ในที่ที่มีความหลากหลายของสภาพอากาศนะคะ ตั้งแต่ทุ่งหญ้า พื้นที่ป่าฝนเขตร้อน ป่าโปร่ง ป่าไม้พุ่ม และทุ่งหญ้าสวรรณาค่ะ กวางบางสายพันธุ์นะคะที่มีขนาดใหญ่จะอาศัยอยู่ในแถบป่าสน ผสมป่าฤดูกาลเขตร้อน ซึ่งเป็นที่มีหญ้า วัชพืช และสมุนไพรที่เจริญเติบโตเป็นอาหารที่กวางชอบกิน ขณะเดียวกันนะคะก็จะมีกวางสายพันธุ์ขนาดเล็กนะคะ ซึ่งมักอาศัยอยู่ในอเมริกากลาง และอเมริกาใต้และเอเชียที่เป็นป่าทึบนะคะ อาหารของกวางนะคะเด็กๆ กวางจะชอบกินใบไม้และยอดอ่อนของพืชมากกว่าหญ้าค่ะ อาหารในธรรมชาติของกวางก็จะมีเถาวัลย์อ่อนๆ ยอดอ่อนของไม้พุ่มเตี้ยๆ ใบไม้ ใบหญ้าที่เพิ่งผลิใบ ใบไผ่ และชอบกินดินโป่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ต่อมาอันสุดท้ายเลยนะคะเด็กๆ ยีราฟ ยีราฟเป็นสัตว์พื้นเมืองของแอฟริกา อาศัยอยู่บริเวณทุ่งสะวันนา หรือทุ่งหญ้าเปิดกว้าง อาหารของยีราฟนะคะก็คือ ใบและกิ่งก้านต้นอาคาเซียที่มักมีหนาม ลิ้นยีราฟจึงมีความด้านและหนาเป็นพิเศษ เพื่อการกินใบอาคาเซีย ยีราฟโดยเฉลี่ยนะคะ อาหารต่อวัน ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัมเลยนะคะเด็กๆ ทั้งๆในความเป็นจริงแล้วนะคะ สามารถอยู่ได้ด้วยอาหารวันละ ห้าถึงแปด กิโลกรัมก็เท่านั้นนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆเคยสังเกตยีราฟนะคะ เวลายีราฟใช้ ลิ้นตวัดรอบๆใบหน้านะคะ นั่นก็คือเพื่อไล่แมลงที่เกาะตามใบหน้าของมันเองค่ะ ลิ้นของยีราฟจะมีความยาวโดยประมาณ สี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ด เซนติเมตรเลยทีเดียวนะคะเด็กๆ
เด็กๆก็ได้ทราบอาหารและแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่ากันไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนความรู้กันนะคะ ว่าสัตว์ป่าแต่ละชนิดเนี่ยกินอาหารยังไงและอาศัยอยู่แบบไหน สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแฟนต้าก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ